สวัสดีค่ะ มาแล้ว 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 มาเบิ่งว่าข้าวต้มเฮาสิงามบ่ เบิ่งดู โอ้ย หงายไว้ก่อน โอ้ เบิ่ง เบิ่งได้ที่ไปบุนี่ แต่ว่า โอ้ พี่น้อง น้ำสองรอบแล้วเด้นี่ ได้ไป ยายทุมว่าเอาอีกรอบนี้ว่าซั่น เอาอีกรอบนี้ว่าซั่น ก็สิได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวต้มเฮาก็ต้องต้ม ได้ต้มโดนๆ เนาะ เอามาแจะเบิ่ง คือสิแจะไวแท้ เอามาแจะเบิ่งดูพี่น้อง จักอันเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่ง อันใหญ่ๆ อึดปืดอิดปีดนี่ของยายทุมเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ ลาวก็เฮ็ดใหญ่คือเจ้าของให้เบิ่ง ลาวว่ากินมัดเดียวอิ่มโลดว่าซั่น แต่ว่ายายลาสิเอาอันน้อยๆ คือของยายลานี่ล่ะ โอ้ อันนี้สิแม่นมันเหลือเนาะ นี่ อันนี้สิแม่นมันเหลือว่ะ ลาวเลยเฮ็ดคือ โอ้ คือเฮ็ดดีแท้ คือเฮ็ดคือข้าวต้มมันบ้านจางแท้ว่ะเนาะ เออ พุ้นน่ะ อันใหญ่ๆ สิแม่นของแม่ยายทุม อันน้อยๆ นี่ อันน้อยๆ สิแม่นของยายลาบ่
โอ้ เออ ใหญ่ๆ อืดปืดอีดปีดน่ะก็ข่อยนั่นล่ะ
ใหญ่ๆ อืดปืดอีดปีด เอา เดี๋ยวสิไปให้ยายทุม ให้ยายทุมแจะเบิ่งก่อน ใบตองทุกข่อยมันเหลียงตัวพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะ เอานี่ นี่ นี่ เอา ลูกพี่ใหญ่ เอาถาดมา ถาดมา เอาพิสูจน์ พิสูจน์ดู ว่ามันเป็นจังได๋
พิสูจน์หยังอะ
พิสูจน์ตัวว่ามัน เออ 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 โอ้ย
โอ้ย
ว่ามันได้บ่นี่
เทิงสุดบ่นี่
จักสุกบ่สุก ตุ๊ข่อยสิซิม
เทิงสุดบ่นี่ เทิงสุดบ่นี่
แม่นตุ๊ค่ะ ตุ๊ข่อยสิซิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ยายทุมเราใส่น้ำตาล ใส่ชูรสบ่ลูกพี่
ใส่ฮอดรสดี
<laughs> ใส่น้ำตาล ใส่อัน แต่ว่าตุ๊ข่อยบ่ใส่กะทิดอกพี่น้อง ย้านมันบูดไวเนาะ ตุ๊ข่อยใส่แต่น้ำตาลกับเกลือ ใส่แต่สองอันนี้ก็สุดยอดแล้ว โอ้ อีกจักหน่อยหนึ่งเนาะ อีกจักหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่ง
เอาช้อนมาดูล่ะ
ช้อน
บ่ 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 สุกคักแล้ว
เบิ่งก็ดู
โอ้ย โอ้ โอ้ บ่ทันได้สุก
โอ้ย ก็เบิ่งดูตามันนั่นน่ะ
เอานั่นไป เอาเติมน้ำ เติมน้ำเลยเหรอ
เติมนี่นะ น้ำเต็มหม้อ
เอาช้อนใส่
ฮะ
ยังบ่สุกเลยทั้งเต็มอยู่
ทันได้สุกปานใดพี่น้อง ข่อยก็ว่าอยู่ ข่อยก็หัวแต่สิไปวางบ่ายโมงนี่ มันสิสุกไวให้เพิ่น จนบ่ายค่ำ เอามา มา มา มัดตัวนั้นไว้ มัดตัวนั้นไว้ดีๆ มัดไว้
เอาไปใส่เลย
มา บ่ มันสิอ้า บ่ได้ มันสิอ้า เออ น้ำสิเข้า
มันฮ้อน
มัดตัวนั้น เออ นัวบ่ มันบ่
เค็มพู้นแล้ว
โอ้ย
พอดีมื้ออื่นใส่น้ำตาล โอ้ย ฮ้อนๆ เอาไปใส่รถไป บ่เป็นหยังดอก
เค็มพะนะพี่น้อง เพิ่นก็ใส่น้อยๆ ซะเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พู้นแล้วพี่น้อง ข้อยว่าอีกจักครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงนะ ค่อยสิได้นะ
เติมน้ำอีกนะ
น้ำก็เต็มเลยเด้นี่
ปิดฝา
เต็มปากมันเลยเด้ คือสิเติมคักแท้ ปิดฝาก่อนพี่น้อง
เอาน้ำเติม เอาน้ำเติม เอาน้ำแก๊สเติม บ่แม่นนั่น เอาถ่านไป
ถ่านใส่อีกจักบาทก่อนเด้อ บัดนี้เด้อพี่น้อง
ถ่านบ่มีเลย
ถ่านใส่อีกจักรอบหนึ่งก็สิหม้อสุกดอก อันนี้สุกก็สิพอดีละ ได้อัน เฮาบ่มีบักพร้าวตัวนี่เนาะพี่น้อง เฮาบ่มีบักพร้าว
ต้องไปหาบักพร้าวมาใส่
บักพร้าวบ่ได้ใส่มื้อแลง มื้อวานมีอยู่ก็บ่ซื้อมา
ลืมเนาะ
ลืมบักพร้าว ผู้ใดเนาะไปตลาดมื้อแลงฝากเขาเจ้า เบิ่งก่อนว่าสิมีคนไปบ่ ฝากเขาเจ้า
แต่ว่าพื้นหวานอะ หวานคัก
ซื้อบักพร้าวมาใส่อัน ขูดใส่อัน เฮ็ดเป็นข้าวหัวหงอก ต้มกล้วยต้ม ต้มกล้วยต้ม เอ้า พ่อใหญ่อันนั้นคือบ่มีบ่ บักพร้าว ไอ้โด
ตอนนี้เพิ่นเอามาขายแล้ว
กล้วยต้ม กล้วยต้ม ทุกเทื่อผู้เฒ่าเขาเจ้าคือยู้บักพร้าวมาขายเด้พี่น้อง
บักพร้าวแพง
ใส่ถ่านอีกจักรอบก่อน ใส่อีกรอบหนึ่งสองรอบก็สิหม้อสุกดอกพี่น้องค่ะ
โอ้ย ฮ้อน มันสุกแล้ว แต่ว่ามันเหลือนี่น้อยๆ นี่ๆ
เหลือน้อย
ข้างๆ นี่เนาะ แซ่บ จากที่พริกลงแน่
ถ้าว่าบ่แซ่บก็อัน คือสิเอาออกมาแล้วเอาทางหน้าลง เอาออกมาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวยายลาสิเอา เดี๋ยวยายลา
ไปยืดใส่ สิเอา ทางหนึ่งทางตาทางใต้ทางหนึ่ง
เอาหม้อ
ครับ
เอาหม้อไปคีบใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ๊ย
คีบใส่ เอาคีบอันทางเทิงออก เอาทางใต้ลง
เออ คีบเอาทางนั้น เอาออกใส่เทียละ เด้อ ไปเริ่มกันเด้อ เด้อ ตัวใหญ่มันบ่ได้ตัว นี่ เอาไป
ว่ากูออกไปหากระจก
ไปโลด
กูออกไป
ไปไหน
กระจกหางัว
อุ้ย ไปนะ คนน้อยมันเอาไปซื้อทางนี้
เอาออกเกินพี่น้อง ละซุมนี่ยายลาสิเอาลง สิเอาลงตาราง ซุมอยู่ทางเทิงสิเอาลงตารางบัดนี้ ซุมอยู่ตารางสิเอาขึ้นทางเทิง ลัวๆ แล้ว
ที่ท่านเดินมอเตอร์ไซค์
จังเลย ว่าแก้วออกไปแล้วก็ออกได้
โอ้ โอ้ บุญพี่น้องเอ้ย
บุญใหญ่
โอ้ ยายลาลาวฉลาดเลยพี่น้อง สิได้เฮ็ดคือลาว
เอาหม้อมาเนี่ยยายทุ่ม
นั่น
ใส่ยายทุ่มก่อนพี่น้อง เดี๋ยว ข่อยอัน วันนี้ข่อยสิเอาอัน
มาใส่ข่อยดูละให้
โอ้ย เครื่องหม้อน้อย เอากะละมังมา เอากะละมัง
พญา
เอากะละมังมา
เอาไม่ได้ เอานี่แหละดีแล้ว ซุมนี่นะสิสุกแล้วนี่
คีบซุมทางใต้ขึ้นมาก่อนเด้อ
เอาทางใต้ออกมาแล้ว เอาทางใต้ปะเทิงบัด โอ้ย แซ่บหลาย พ่อแม่พี่น้องก็คือสิอุดมสมบูรณ์เนาะ คือข่อยนี่ล่ะพี่น้อง
พี่น้อง เอ้า โอ้ย ยายลา ยายลาเบิ่ง ใส่รองเท้าคน โอ้ ข่อยว่าอยู่ รองเท้าข่อยคือเป็นคับๆ โอ้ย คนเฮาก็ได้เนาะ เป็นไปหลายเด้พี่น้อง โอ้ย เหล็กคีบเพิ่นก็ได้ มื่นตุยลุยตุยไหล คีบออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คีบเอาซุมทางใต้ขึ้นมากัน
แม่น ไปไสบ่ได้ หนีจากนี่บ่ได้ ย่างกายโดนก็บ่ได้ เพราะว่าต้องนั่งเฝ้าตลอด
แล้วเอาซุมทางเทิงใส่ทางใต้ ซุมทางใต้ใส่ทางเทิงบัดนี้ มาบัดนี้ เอาเรียงใหม่ก่อน จักสิเรียงได้บ่ดอกพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันฮ้อนก็สิค่อยวางลงไปหมู่นั่นล่ะ เอาทางเทิงใส่ทางใต้กันบัดนี้ หม้อใหญ่อยู่ โอ้ ได้หลายคักพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ ว่ามันสิได้น้อยนี่ หม้อบักใหญ่หนึ่ง
ได้หลายแล้วเนาะ
ของยายราก็ 10 กว่าโคน แต่โคนบ่ใหญ่ส่ำยายทุมดอก ยายทุมว่าแม่น โอ้ย ว่าแม่นช้าง อ้ายเป็นแนวน้ำแด่หากินแต่น้ำคำพี่นางเอ้ย คันว่าน้องฮักอ้าย ฮักแม่มันแนวใด โอ้ย บาดนี้ เอา มันเอาลงแล้ว เบิ่งชีบตัวนี้ออกก่อน ชีบตัวนี้ออกก่อน อันนี้อยู่ท้ายๆ แล้วนี่
เออ ข้อยคือเห็นเขาเจ้ามาส่งอันเหล้าขาวน้อยเจ้าอยู่ ข้อยคือบ่เห็นวะ
วางอยู่ล่างนั่นล่ะ ล่างข้างล่าง
เอาไปขายได้ขวดใหญ่เฉยล่ะ ของแท้บ่เจ้าว่า
ของแท้แท้ว่า เอาบัดนี้เอาลงอีก เอาลงแล้วยายราก็สิเติมน้ำอีกก่อน ยายราก็เฮ็ดประจำทุกปีละพี่น้อง แต่ว่ายายทุมลาวว่าลาวบ่ค่อยเฮ็ด แม่นอยู่ มีแต่ข้อยกับยายห่อ ลาวก็เป็นแผนกซื้อ ลาวบ่ค่อยห่อดอก ลาว หมู่เจ้าว่างามบ่ อุ้ย เบิ่งมัดนี่ของข้อยตาฮัก เฮ็ดคอลอแคแลอยู่คือข้อยนี่ล่ะพี่น้อง เอาเรียงงามบ่บุ งามบ่งามก็ เอ้า มันคือสิบ่เต็มเนาะบัดนี้ พอบ่เนาะบัดนี้เนาะ ห่อข้าวต้มมัดพี่น้อง ใส่บุญข้าวสากค่ะ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะวิถีชีวิตชาวบ้าน หมู่ยายราเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฉันไม่ใช่คนสวย ฉันไม่ใช่คนรวย แต่ฉันเป็นคนขยัน คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเอฟซีทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ฝากกดซับสไครบ์ ฝากกดติดตาม ฝากกดคอมเมนต์ให้ยายรานำแหน่ คลิปนี้ยายราก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะเด้อ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ